สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายน่ารักของเราวันนี้นะคะ เป็นรูปทรงดอกไม้เล็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างของเขา และนี่ก็คือด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สองค่ะ เราจะใช้เป็นสีโอโรสนะคะ เป็นกากเพชรใสแบบนี้ จะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกัน นี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นกากเพชรนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านนี้ แล้วเอาปลายของริบบิ้นทบกันนะคะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลย ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐานสี่กันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อน นี่นะคะ หยิบออกมาสองเส้น เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองนี้คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ นี่นะคะ และเส้นที่สี่จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง คือเส้นนี้ เนี่ยค่ะ ลอดไปเลย แล้วกางริบบิ้นออกค่ะ ให้เป็นช่อง เห็นไหมคะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่แบบนี้ ตรงนี้เราก็ดันเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมมาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับเส้นด้านบนเอาแค่เส้นเดียวนะคะ คือเส้นนี้ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ เราก็พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือตรงนั้นเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้น นี่ค่ะ เสียบเข้าไป ดึงให้กระชับเลย จากนั้นนะคะเราก็จะหันริบบิ้นมาอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นเห็นไหมคะเอามาเทียบกัน จะมีเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวเราจะเอาเส้นสั้นค่ะสีด้านนี้จะนำมาลอดช่องเป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนก่อน นะคะ โค้งมาเสียบเข้าไป ดึงนะคะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านดึงกระชับเรียบร้อย ก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะเราจะมาเริ่มต้นการทำดอกไม้กันจะเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะโค้งริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วพลิกปลายให้ได้เป็นทรงแหลมแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่อง คือช่องตรงนี้ของเขา นะคะ ปลายจะทะลุด้านล่างเห็นไหมคะ ในขณะที่ดึงเดี๋ยวเราจะดันตรงนี้ด้วยเนี่ยค่ะที่นิ้วชี้ดันเห็นไหมคะ ให้เขาโค้งขึ้น นี่นะคะ ก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ ต่อไปค่ะ กลีบที่สองก็เหมือนเดิม โค้งมาด้านหน้า พลิก ริบบิ้นให้เป็นทรงแหลมแบบนี้ ใช้ปลายนะคะเสียบเข้ากับช่องด้านหน้าของเขาหรือตรงกลาง เสียบยากนิดนึงนะคะเพราะว่า ริบบิ้นเขาอ่อนมากค่ะ ที่ปลายลงมาแล้ว เราก็อย่าลืมค่ะดันตรงนี้ ที่นิ้วชี้ค่ะ ดันให้เขาพองขึ้นมาตรงกลางด้วย นี่ค่ะได้แล้วกลีบที่สอง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงกลางของเขาจะมีความนูนขึ้นมา ซึ่งเราจะให้เขาเป็นเกสรนะคะ และปลายก็จะเป็นกลีบ แหลมๆ นี่ค่ะ ให้ตรงกลางเขาพองๆ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับสวยงามให้เท่าๆกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ข้างๆนะคะ คือตัวริบบิ้นที่ส่วนเกินออกมา เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านหลังกันค่ะ จะเก็บริบบิ้นนะคะ ตรงที่ สามารถใส่ในช่องได้คือ ตรง เส้นสายมือนี้ นี่ดันขึ้นไป ตรงนี้บีบด้วยนะคะ บีบให้เป็นรอย หันมาอีกด้านก็ใช้ด้านซ้ายนะคะ ใส่เข้าไปตามช่อง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ ดึงให้กระชับบีบให้แน่น แล้วเราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกไม้โปรยทานแบบง่ายนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็พับไม่ยากประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สองอันสวยงามน่ารักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ